กันที่เรื่องของการลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยมน้ำท่วมของนายกรัฐมนตรีในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็ไปตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะไปพร้อมกับนายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะไปตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางไปว่าการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครั้งนี้นั้นต้องเปลี่ยนเส้นทางการบินกระทันหันค่ะเพราะว่า สนามบินที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่สามารถใช้การได้เพราะว่ามีฝนตกหนักและถนนที่จะใช้เดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นถูกตัดขาดในหลายสายด้วยกันนะคะแต่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าทุกหน่วยงานได้ประชุมเพื่อวางมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าสิ่งที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนก็คือการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ส่วนการไปให้ความช่วยเหลือประชาชนและบรรดานักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ตามเกาะนั้นทางกองทัพเรือก็ได้มีการดำเนินการแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีการนำเรือหลายลำเลยออกไปรับนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกาะเต่าหรือว่าเกาะพะงันค่ะ